เราคือของขวัญนะ ไม่ว่าใครจะคิดกับเรายังไง ไม่ว่าเราจะมองตัวเองเป็นแบบไหน ขอให้รู้ไว้ เราคือคนพิเศษนะ อันที่จริง การมีอยู่ของเรา มันมีความหมาย และมีความพิเศษอยู่ในนั้นนะ อย่าเพิ่งลืมไปล่ะ ว่าเราเกิดมา เพื่อเปล่งประกายในแบบของเราเอง ความเป็นเรา ศักยภาพที่เรามี สิ่งเหล่านั้นล้วนแต่เป็นความพิเศษ เป็นเอกลักษณ์หนึ่งเดียวของเรา แม้เราทั้งหมดจะเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ความเป็นเรานั้น ก็ยังคงมีเพียงแค่หนึ่งเดียวเสมอ นั่นก็เพื่อให้เราได้สร้างสรรค์ชีวิต ได้แบ่งปัน และได้เปล่งประกาย ในแบบของเราเอง ซึ่งการที่บางสิ่งเป็นที่ชื่นชมชื่นชอบ นั่นไม่ได้หมายความว่าความเป็นเรามันไม่ดีหรือไม่เพียงพอ ไม่มีอะไรที่เราต้องรู้สึกแย่หรือน้อยใจในตัวเองไปหรอกนะ ความเป็นเราไม่ได้มีอะไรที่แย่หรือบกพร่อง และการที่เราเป็นตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิด ไม่เคยเป็นเรื่องผิด ชีวิตได้ให้อิสระกับเราอย่างเต็มที่ และเราสามารถเป็นตัวเองได้อย่างอิสระ เราสามารถเป็นตัวเองในแบบที่เราต้องการ ใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการ ไปสู่จุดหมายที่เราต้องการ และเราก็สามารถสร้างคุณค่าในแบบของเรา เติบโตในแบบของเรา ช้าหรือเร็วในแบบของเราได้เช่นกัน นั่นคือสิ่งที่เราเลือกได้ นั่นคืออิสระที่เป็นของเรา โปรดอย่าให้ใครหรือเงื่อนไขอะไรมาเลือกสิ่งต่างๆให้เราเลย ถ้าเราไม่เลือกที่จะเป็นตัวเอง ผู้คนก็จะเลือกให้เราเสมอ และนั่น อาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการอย่างแท้จริง ขอให้รู้ไว้ ไม่ว่าใครจะคิดจะมองยังไง นั่นไม่สำคัญเท่าความรู้สึกภายในใจ และความต้องการของเราเอง เพราะงั้นแล้ว ขอให้เรากล้าที่จะเลือกตัวเองนะ เลือกเป็นตัวเองอย่างที่เป็น หรือเป็นตัวเองในแบบที่อยากจะเป็น และพร้อมเสมอที่จะรับผิดชอบการเลือกของตัวเอง ขอให้เชื่อมั่นและมั่นใจ ว่าความเป็นเรานั้น มันสมบูรณ์และดีพอแล้ว ไม่มีอะไรที่เราต้องรู้สึกแย่ หรือน้อยใจ ไม่มีอะไรที่เราต้องสงสัย หรือกลัวกังวล ในท้ายที่สุด ไม่ว่าเราจะเป็นแบบไหน แต่การมีอยู่ของเราก็จะยังคงเป็นเรื่องราวดีๆต่อไป มันจะเป็นความทรงจำที่มีความหมาย เป็นของขวัญให้กับใครบางคน และใครอีกหลายคน มันจะเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิตนี้ เหมือนที่เคยเป็นตลอดมา ขอให้เราจดจำความพิเศษที่เรามีให้ได้นะ และเป็นตัวเองต่อไป เหมือนที่เราเกิดมาเพื่อจะเป็น เราคือของขวัญ เราคือความเปล่งประกาย